ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ เจอกันมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำค่ะ คลิปนี้เรามาอัปเดตในเรื่องข่าวนี้นะคะ ในเงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 40 นะคะ จะมีโอนรอบใหม่แล้วนะคะ อย่าลืมผูกพร้อมเพย์เลยเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าโอนรอบใหม่จะโอนวันไหนนะคะ โดยสำนักงานประกันสังคมนะคะได้โอนเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 สำหรับกลุ่มคนทำงานในสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะและผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่ โดยก่อนหน้านี้นะคะสำนักงานประกันสังคมก็ได้โอนเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 ไปแล้ววันที่ 4 มีนาคม 2565 โดยล่าสุดนะคะสำนักงานประกันสังคม พร้อมโอนเงินเยียวยาประกันสังคมสำหรับผู้ที่ขึ้นสถานะสีเขียว ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนจำนวน 13 หลักเท่านั้นค่ะ โดยเงินเยียวยารอบใหม่โอนในวันที่ 9 มีนาคม 2565 นี้นะคะจำนวน 5,000 บาทด้วยกัน โดยสำหรับประชาชนนะคะที่สมัครประกันสังคมมาตรา 40 และขึ้นสถานะสีแดง สาเหตุจะเนื่องมาจากจ่ายเงินสมทบเกินกำหนด หรือไม่ได้จ่ายเงินสมทบให้กับสำนักงานประกันสังคม เพราะฉะนั้นนะคะหากใครนะคะที่นะคะจะอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเยียวยานี้นะคะ อย่าลืมไปผูกพร้อมเพย์นะคะกับเลขบัตรประชาชนนะคะ เพราะเดี๋ยวไม่งั้นนะคะ เงินที่โอนมาเราก็จะไม่ได้รับนะคะ ซึ่งเงินโอนเยียวยานี้นะคะ ก็เป็นเงินเยียวยาที่ครม.นะได้อนุมัตินะคะจำนวน 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 1 เดือนนะคะ เยียวยาให้กลุ่มประกันสังคมม.40 ที่อยู่ในกลุ่มทำงานสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะนะคะ ก็ทยอยโอนมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งรอบใหม่นี้นะคะ ก็จะเป็นโอนในวันที่ 9 มีนาคม 2565 นี้ค่ะ ถ้าหากใครนะคะได้รับเงินเยียวยาแล้วอย่างไรหรือยังไม่ได้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ที่มีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมา แต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ 5,800 บาทเหลือเพียง 98 บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ID Line นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ